สวัสดีค่ะ วันนี้ดิกนะคะจะมา แนะนำตัว ก็ดิกตอนนี้เป็นผู้รับเหมางานระบบไฟฟ้า ที่ระยองนะคะ แล้วก็ กำลังหางานอดิเรกใหม่เป็นอาชีพที่สอง ก็คือเริ่ม มาใช้จักรเย็บผ้า หัดใช้จักรเย็บผ้านะคะ ซึ่งการเริ่มต้นงานเย็บผ้าของดิกเนี่ย กับจักรเย็บผ้านี่ก็เป็นรอบที่สองนะคะ จากรอบแรกเมื่อตอนโควิด เราก็มาซื้อจักรเย็บผ้ามานั่ง เย็บหน้ากากให้กับพนักงานกันนะคะ กับน้องๆทีมงาน หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เย็บผ้าอีก แล้วตอนนี้ งานโปรเจกต์ในไซต์นะคะ ก็เริ่ม เบา พูดได้ว่าเบา ดิก็มีเวลาว่างที่จะมา อัพ skill ตัวเองในงาน ใช้จักรเย็บผ้านะคะ ที่ดิกได้มาเป็น Brother จี เอส สามพันเจ็ดร้อย พี นะคะ ซึ่งลายเย็บเขาจะเยอะ แต่ตอนนี้ดิกก็เริ่มหัดใช้แค่ ลายที่สอง ซึ่งเป็นการเย็บเส้นตรงธรรมดานะคะ ในการทำ product ง่ายๆ แต่มันไม่ง่าย จากการทดลองใช้มาหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ทดลองเย็บ เส้นตรงให้มันตรง มันก็ยังไม่ง่าย สำหรับดิกนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเย็บเส้นตรงได้แล้วนะคะ แล้วก็ ความผิดพลาด ที่ พบ ในการเริ่มทำโปรเจกต์ งานเย็บผ้านะคะ ที่จะมาแชร์กับ มือใหม่ด้วยกันนะคะ ก็จะมี เช่น อันที่หนึ่งก็คือการ ไม่อ่านคู่มือให้เรียบร้อย จริงๆอ่านแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยวัยของเรา เราจำไม่ได้ ว่ามันเป็นยังไง เราก็ตั้งค่าความห่าง ความถี่ของเส้นด้าย ความห่างของเข็มไปขอบผ้าเนี่ยไม่เจอนะคะ จนสุดท้ายเราตั้งได้แล้ว แล้วเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วว่าเราจะต้องอยู่จุดนี้นะคะ แล้วก็ การเลือกซื้อผ้านะคะ การเลือกซื้อผ้า เป็นข้อผิดพลาดหนึ่ง ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ผ้าฝ้ายกับผ้าคอตตอนไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเปิดดิกชันนารีแล้ว มันจะแปลผ้าคอตตอนว่าเป็นผ้าฝ้าย มันก็ไม่ใช่อย่างเดียวกัน คำว่าผ้าฝ้ายของบ้านเราอะ ถ้าเราสั่งซื้อผ้าฝ้าย เราจะได้ผ้าลักษณะคล้ายๆผ้าดิบ นะคะ เป็นผ้าจากธรรมชาติจริงๆ ส่วนผ้าคอตตอน ก็คือ เราจะเห็นผ้าคอตตอนจาก เสื้อนักเรียน คิดว่านะ เนื้อผ้ามันจะคล้ายๆผ้าเสื้อนักเรียน ไม่หนาไม่บาง แต่ไม่ยืดหยุ่น แต่ถ้ารีดด้วย ผ้าบางลายนะคะ ก็จะรีดด้วยไฟร้อนมันจะหด เช่น ชิ้นนี้ ชิ้นนี้รีดด้วยความร้อนแล้วหด นะคะ อืม แล้วก็ ข้อต่อไปการเย็บผิดตำแหน่ง จะให้ดูตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะมีหลายเส้นมากเลย เพราะว่าเราปักเข็มไม่ตรง นะ แต่ว่า ความยังไม่ตรงของเส้นด้าย ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ ต้องหัดเยอะๆ แล้วก็การเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ ที่ไม่อ่านรายละเอียดดีๆ เราจะเห็นว่า ตัว ก้ามปูตัวนี้ค่ะ ในรูปคือเขาใหญ่มาก แต่พอเราได้มาแล้ว เราไม่สามารถ เอามาล็อกกับ ห่วงของกุญแจรถได้ เราเคย เราตั้งใจจะทำเพื่อ คล้องกับกุญแจรถนะคะ ตัวนี้ มันคล้องไม่ได้นะ มันเล็กไป สิ่งที่มันทำได้คือ เอามันมาคล้องกับห่วงซิปค่ะ มันเล็กเบอร์นี้เลย คล้องได้กับห่วงซิปเท่านั้น เพราะฉะนั้น ก็ เวลาเราจะตัดผ้านะคะ อยากให้เราลองตัดเป็นชิ้นเล็กๆออกมาเย็บก่อน เพราะว่าการตัดผ้าชิ้นใหญ่ถ้าเสียก็คือ จะได้ผ้าหลาหนึ่งคือ เก้าสิบบ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบบ้าง หลาหนึ่งคือเก้าสิบเซนนะคะ ประมาณนั้นไม่ถึงเมตร อย่างชิ้นเนี้ยก็คือใช้ผ้า ใช้ผ้า หน้ากว้างสี่สิบ นะคะ ส่วนทางยาวซึ่งเราจะเย็บจะต้องตัดยาวสอง สองทบเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ เราจะต้องเผื่อม้วนริมขอบเขาด้วย อีกข้างละหนึ่งนิ้ว ข้างละประมาณ สองจุดห้า นะคะ ก็จะเป็น เก้าสิบ เซน อ่ะ แปดสิบ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งหลาได้กระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าผ้าหนึ่งใบ ส่วนกระเป๋าชิ้นเล็กของเรานี่ ประเพียนกับลายดอกเป็นของคู่กัน <laughs> ถึงแม้ตลาดจะไม่ค่อยนิยมก็ตาม ประเพียนก็จะทำค่ะ มันสามารถเอาไว้เก็บ อะไรเป็น ที่เก็บกุญแจได้ แล้วมันก็จะไม่ไปข่วน หรือว่าไปพันกับ สายอื่นๆในกระเป๋าเรานะคะ ใบนี้ขนาดอยู่ที่ สิบห้าคูณสิบเซน นะคะ พร้อมกับสายห้อย ห้อยข้อมือ แล้วก็ แล้วก็ การวางผ้ามือใหม่ มือใหม่จะดูผ้า ด้านนอกด้านในไม่ค่อยเก่งนะคะ เนี่ยเราก็เผลอ ใช้ชอล์กเขียนผ้าเขียนไปบนด้านที่ถูก แล้วเราก็ไม่กล้าไปซักเพราะเรากลัวผ้าเสียทรง แต่จริงๆมันเป็นผ้าฝ้ายมันต้องซักได้แหละเนาะ เป็นผ้าที่เขาเอาไว้ตัดเสื้อผ้า อืมนี่ก็ว่าจะน่าจะซักชายได้ แล้วก็ วางผ้าผิด อีกที่หนึ่งก็คือการทำหูกระเป๋าเนี่ยค่ะ มือ มือสับ มือหิ้วกระเป๋าเนี่ย เอาจริงมันควรจะเป็นจะจับแบบนี้ใช่ไหมคะ เราดูข้างนี้ เราก็ว่าเราเล็งแล้ว แต่มันก็ยังพลาด พลาดยังไง คือมันไม่สามารถทำเป็นทรงเหมือนอีกข้างได้เห็นไหมคะ มันจะได้ดีสุดก็คือแบบนี้ ทรงสามเหลี่ยม อืม ในขณะที่ ฝั่งนี้ ทำทรงสามเหลี่ยมทับไม่ได้ ฝั่งนี้สามเหลี่ยมทับได้ เห็นไหมคะ แล้วเรา เรายังไง <laughs> เราก็ต้องรื้อใช่ไหมคะ แล้วเราจะรื้อไหมคะ <laughs> อ่ะ เราก็จะเก็บไว้เรียนรู้นะคะว่า พลาด โอเค ตอนนี้ก็ ไม่อยากให้ทุกคน ที่ทำพลาด แล้วเลิกทำ อยากให้พยายามต่อไปนะคะ อย่างน้อยการได้ลองเริ่มทำอ่ะ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า อืม วิธีที่ถูกต้องมันไม่ใช่ที่เราทำ เราต้องทำไปอีกวิธีหนึ่ง ใช่ไหมคะ สู้ๆค่ะ